ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 803 สุริยคราส ผ่านไปไม่นานย่วนสื่อหัวหน้าสำนักหมอหลวงก็มายืนอยู่ตรงหน้าจิงหมิงฮ่องเต้ ไทจือเป็นอย่างไรบ้างจิงหมิงฮ่องเต้ใจรอไม่ไหวตรัสถามออกไป อย่ามาโทษว่าเขาใจร้อนพรุ่งนี้เป็นวันสถาปนาไทจือแล้ว ใบหน้าแก่ๆของย่วนสื่อเหี่ยวเหมือนดอกเก๊กฮวยเขาเอ่ยพูดอย่างระมัดระวังทูลฝ่าบาท อาการท้องเสียของไทจือได้มีการให้โอสถแบบน้ำไปแล้ว แต่ยังไม่ดีขึ้น จะมีผลกระทบต่อการมอบตำแหน่งพรุ่งนี้หรือไม่ ย่วนสื่อเงยหน้าขึ้นด้วยความกล้ามองไปที่จิงหมิงฮ่องเต้ แล้วท่านว่าอย่างไรล่ะ จิงหมิงฮ่องเต้เขารู้แล้ว แต่พอคิดไปคิดมาก็ไม่อยากยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจิงหมิงฮ่องเต้ตรัสถามออกไปอีกครั้งเป็นไปได้ไหมว่ายาไม่ถูกกับโรค ย่วนสื่ออดทนพยายามไม่กลอกตาเอ่ยตอบกระหม่อมวินิจฉัยโรคดูหลายรอบลองยาไปเกือบครึ่งอาการท้องเสียของไทจือดีขึ้นแล้วทว่ายังคงไม่หายดี ตอนนี้ไทจือไร้ซึ่งเรี่ยวแรงลุกออกจากเตียงไม่ได้หากพรุ่งนี้ฝืนมาร่วมพิธีมอบตำแหน่งเกรงว่าอาจจะขายหน้าได้ ปกติเขาไม่มีทางพูดออกมาชัดเจนขนาดนี้แต่นี่เป็นการสถาปนาไทจือไม่ใช่แค่เบื้องบนและใต้ล่างของต้าโจวให้ความสนใจ เมืองที่อยู่ข้างๆเหล่านั้นยังให้ความสนใจด้วยตอนที่ไทจือเข้าร่วมพิธีสถาปนาเมื่อนึกถึงภาพเหตุการณ์ย่วนสื่อก็เห็นเพียงแต่ความมืดมิด เขาเป็นคนต้าโจวยังถือว่ามีความละอายใจอยู่ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องพูดออกไปเช่นนี้เพื่อทำลายความเพ้อฝันของฝ่าบาท คำพูดเช่นนั้นกระทบกระเทือนจิงหมิงฮ่องเต้อย่างแรงจึงตรัสพึมพำออกมาหากเป็นเช่นนี้พิธีสถาปนาในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนงั้นหรือ ย่วนสื่อไม่กล้าพูดต่อ ไม่มีวิธีอื่นแล้วหรือ ครั้งนี้ย่วนสื่อสามารถพูดต่อได้หากไทจือเป็นโรคอื่นก็อาจจะใช้ยาเพื่อประคับประคองอาการไปได้ทว่านี่มันท้องเสีย ท้องเสียมันอั้นได้ที่ไหนกันเมื่อก่อนฝ่าบาทไม่ใช่คนใสซื่อขนาดนี้นี่นา บอกได้แค่ว่าโชคร้ายถ้าไทจือปวดเอวเจ็บขาก็ยังพอมีวิธีรับมืออยู่ จิงหมิงฮ่องเต้เศร้าสลดตรัสพูดออกไปอย่างหมดปัญญาช่างเถอะเช่นนั้นพิธีสถาปนาในวันพรุ่งนี้ก็ยกเลิกไปพานไหแจ้งประสงค์นี้ออกไป พะยะค่ะพานไหขานรับรีบประกาศแจ้งเรื่องเร่งด่วน วันพรุ่งนี้ต้องเริ่มพิธีสถาปนาแล้วหากไม่รีบแจ้งประสงค์ยกเลิกพิธีสถาปนา พรุ่งนี้เหล่าขุนนางทั้งหลายล้วนมากันตรึมคงกลายเป็นเรื่องน่าขันแย่ พานไหครุ่นคิดถึงเรื่องนี้พร้อมกับถอนหายใจออกมาเบาๆจะว่าไปแล้วเยี่ยนอ๋องไม่ไทจือองค์ใหม่ชะตาไม่ค่อยดีนักเหตุใดถึงต้องมาท้องเสียเวลานี้ด้วย พอมีข่าวยกเลิกพิธีสถาปนาเพราะไทจือท้องเสียแพร่งพรายออกไปความอับอายก็ตกไปอยู่ที่บ้านท่านยายของเจียงซื่อด้วยเช่นกัน เอาล่ะกลับไปเถอะเมื่อตัดสินใจได้เพราะหมดหนทางจิงหมิงฮ่องเต้เห็นย่วนสื่อจากสำนักหมอหลวงแล้วรู้สึกหงุดหงิดจึงรีบไล่กลับไป จากนั้นคลุกตัวอยู่ในห้องด้วยความไม่พอใจ พานไห่เดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบฝ่าบาทกระหม่อมแจ้งประสงค์ออกไปเรียบร้อยแล้วขอรับ จิงหมิงฮ่องเต้พยักหน้าลงอย่างเศร้าสร้อยคิดดูก็โกรธไม่ลงตรัสพูดออกไปด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเรียกไท่จือเฟยเข้าวัง เจียงซื่อได้เตรียมพร้อมสำหรับการถูกเรียกพบแล้วเล็กน้อย นางแสดงความเคารพด้วยท่าทางสง่างามถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ จิงหมิงฮ่องเต้สะบัดเคราเล็กน้อยนั่งลงเถอะ ไม่นานพานไห่ก็ยกเก้าอี้ตัวเล็กออกมาวางข้างๆเจียงซื่อ เจียงซื่อนั่งลงด้วยท่าทางเรียบร้อย รอจิงหมิงฮ่องเต้ตรัสพูด จิงหมิงฮ่องเต้ถือพัดพลางตรัสถามเจ้าเจ็ดอาการดีขึ้นหรือยัง หมอหลวงหลายท่านพยายามรักษาอย่างเต็มที่จึงอาการดีขึ้นแล้วเพคะเจียงซื่อหยุดคิดสักพักเอ่ยพูดออกไปน้ำเสียงจริงจังเมื่อวันท้องเสียไป10 ครั้งส่วนวันนี้จนถึงตอนนี้ท้องเสียไปเพียงแค่ 7-8 ครั้งเองเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้นี่เรียกว่าดีขึ้นแล้วหรือ เหตุใดจู่ๆถึงได้ท้องเสียล่ะ เจียงซื่อหลุบตาลงสีหน้าราบเรียบบางทีอาจเพราะในงานเลี้ยงช่วงนี้กินของที่มีน้ำมันเยอะเกินไป และตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนพอดี จิงหมิงฮ่องตั้งตรัสอย่างไม่สบอารมณ์อากาศร้อนเช่นนี้จะกินของมีน้ำมันอะไรกัน เจ้าบ้านนี่หัดอยู่ในกรอบไม่ได้เลยหรือไง เจียงซื่อตอบออกไปด้วยความสัตย์จริงไทจือชอบทานขาหมูหมักซีอิ๊วเนื้อนึ่งขาหมูตุ๋น จิงหมิงฮ่องเต้ได้ยินก็กลอกตาตรัสออกมาอย่างอดไม่ได้อาหารในฤดูร้อนควรจะทานเป็นอาหารรสจืดกินของพวกนี้ได้อย่างไร เจียงซื่อเงยหน้ามองจิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นหม่อมฉันก็คิดเช่นนี้และเกลี้ยกล่อมให้ไทจือกินอาหารรสจืด เขาไม่ฟังหรือ ไม่น่าเป็นไปได้ เจียงซื่อถอนหายใจ พลางแสดงความรู้สึกปวดใจไทจือบอกว่าช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนทางใต้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเหล่าทหารมีโอกาสน้อยนักที่จะได้กินเนื้อปลาหรือเนื้อสัตว์มื้อใหญ่ ด้วยเหตุนี้จึงชอบกินมากเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้นิ่งเงียบ หายโกรธขึ้นมาทันทีแถมยังรู้สึกว่าเจ้าเจ็ดน่าสงสารเล็กน้อย จิงหมิงฮ่องเต้น้ำเสียงอ่อนลงโดยไม่รู้ตัวกลับไปบอกเจ้าเจ็ด จากนี้ไปจะไม่ขาดเรื่องเหล่านี้เช่นนั้นอย่ากินเช่นนี้อีก เจียงซื่อลุกขึ้นคุกเข่าลงต่อนั่งจิงมาเหิงโม่ที่จริงไท่จือก็ทราบดีว่าทำให้เสด็จพ่อทุกข์ใจ จึงกำลังตำหนิตัวเองอยู่เพคะ จิงหมิงฮ่องเต้ขมวดคิ้วตำหนิตัวเองไปก็ไร้ประโยชน์รีบรักษาร่างกายให้ดีขึ้นดีกว่าเอาล่ะเจ้ากลับไปดูแลเจ้าเจ็ดเถอะ รอจนกระทั่งเจียงซื่อเดินออกไปจิงหมิงฮ่องเต้โบกพัดไปมาเบาๆพร้อมกับถอนหายใจจะว่าไปข้าเองที่ไม่ยุติธรรมต่อเจ้าเจ็ด พานไห่ที่ยืนอยู่ในมุมอยากจะหัวเราะออกมา ฝ่าบาทที่ไร้เดียงสาของข้าไหนบอกว่าจะด่าไท่จือสักยกไม่ใช่หรือ ไม่แปลกใจเลยที่เยี่ยนอ๋องได้เป็นไท่จือแม้แต่กินดื่มเรื่อยเปื่อยจนท้องเสียจึงต้องเปลี่ยนวันจัดพิธีมอบตำแหน่งไท่จือ นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถือเป็นประวัติการณ์และคาดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับความสงสารจากฝ่าบาท พอนึกถึงไท่จือไร้ประโยชน์ที่มักจะถูกฝ่าบาทกลด่าอยู่เป็นประจำพานไห่ก็ยิ่งมีความคิดแน่วแน่ว่าจะทำตัวดีตัวดีกับไท่จือองค์ใหม่มากขึ้น เมื่อข่าวเปลี่ยนวันจัดพิธีสถาปนาถูกประกาศออกไปทั้งราชสำนักก็เกิดความโกลาหลขึ้นมาทันที คาดไม่ถึงเลยว่าร่างกายไท่จือจะไม่พร้อมก่อนพิธีสถาปนานี่ไม่ใช่ลางที่ดีเลย เป็นไปได้ไหมว่าสวรรค์อาจรู้สึกว่าไท่จือองค์ใหม่ไม่เหมาะสม ก็บอกแล้วว่าฝ่าบาทรีบตัดสินใจเกินไป ไม่รู้ว่ามีคนคิดเช่นนี้กี่คนขุนนางที่มีความกล้าและไม่พอใจกับการตัดสินใจของจิงหมิงฮ่องเต้เริ่มเขียนรายงานแล้ว วันนั้นมัวแต่รอให้คนอื่นเสนอหน้าออกไปก่อนสุดท้ายรอกันไปรอกันมาก็ได้แต่อึ้งไปตามๆกันครั้งนี้รออีกไม่ได้แล้วเมื่อเข้าว่าราชการอีกครั้งจะต้องเกลี้ยกล่อมให้ฝ่าบาทพิจารณาเรื่องการสถาปนาไท่จือใหม่ เมื่อเทียบกับเหล่าขุนนางที่รู้สึกแปรปรวนในใจไทเฮาที่ทราบเรื่องชาไปทั้งตัวนั่งเงียบๆพิงฉากกั้นห้อง อยู่นาน เพราะอวิจินท้องเสียจึงไม่สามารถเข้าพิธีมอบตำแหน่งไท่จือได้งั้นหรือ นี่เป็นเพราะฟ้าลิขิตหรือว่าเขาดูออกกันแน่ เป็นไปไม่ได้ที่จะดูออกหมากลับในสำนักหอดูดาวหลวงที่วางไว้เมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นอวิจิยังเป็นเด็กอยู่เลย หลังจากนั้นไม่นานไทเฮาลุกขึ้นมาช้าๆเดินไปที่หน้าต่าง แสงอาทิตย์สว่างจ้าภายนอกหน้าต่างไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีเรื่องที่น่ากลัวเกิดขึ้น พิธีมอบตำแหน่งไท่จือไม่อาจถูกจัดตามวันที่กำหนดได้ทว่าสุริยคราสยังคงมาถึงตรงตามเวลา หลังจากวันพรุ่งนี้ไปสำนักหอดูดาวหลวงจะต้องเผชิญหน้ากับการตรวจสอบอย่างละเอียดหมากลับที่ไร้ประโยชน์แล้วก็คงต้องกำจัดทิ้ง หรือว่านี่คือชะตาที่สวรรค์ลิขิต ไทเฮามองไปนอกหน้าต่างเหม่อลอยอยู่นานรู้สึกใจหายเล็กน้อย วันรุ่งขึ้นเนื่องจากพิธีมอบตำแหน่งไท่จือถูกยกเลิกเหล่าขุนนางล้วนถกแขนเสื้อถือสารกราบทูลราชการของขุนนางมาร่วมว่าราชการ วันนี้ต้องดูเดือดมากแน่จะปล่อยฝ่าบาทหนีไปอีกไม่ได้ ท่ามกลางการรอคอยและความมุ่งมั่นของเหล่าขุนนางจิงหมิงฮ่องเต้เดินกรีดกรายเข้ามาทั้งที่สายแล้ว พานไห่กระแอมเสียงพลันตะโกนออกไปมีเรื่องอันใดก็กราบทูล หากไม่มีก็จบการว่าราชการ ทันใดนั้นก็มีขุนนางกลุ่มหนึ่งยืนขึ้นเอ่ยพูดอย่างพร้อมเพรียงกันกระหม่อมมีเรื่องจะกราบทูลพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้มองไปรอบๆตรัสถามหัวหน้าเสนาบดีออกไปอย่างระมัดระวังเสนาบดีกู้มีเรื่องอันใดจะกราบทูล กระหม่อมเสนาบดีเพิ่งจะอ้าปากท้องพระโรงก็มืดลงมากระทันหัน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่804กริ้ว เรื่องที่เสนาบดีจะพูดต่อค้างอยู่ในลำคอเพราะความมืดที่คืบคลานเข้ามาอย่างกระทันหัน จากนั้นเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวก็ดังกระหึ่ม ภายในท้องพระโรงมืดสนิทมืดชนิดที่ว่าหากยื่นมือออกไปก็ไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือความมืดเช่นนี้สามารถขยายความกลัวในใจของคนได้ คุ้มกันฝ่าบาท ทั้งเสียงตื่นตระหนกทั้งเสียงชนกันแต่จะได้ยินเสียงร้องไห้ระงมมากกว่า เกิดสุริยคราส ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไรสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์มันยาวนานมากราวกับผ่านไปแล้วครึ่งชีวิตในที่สุดก็มีแสงไฟสว่างขึ้นมา ภายนอกท้องพระโรงยังคงมืดสนิท ตอนนี้เหล่าขุนนางไม่สนใจกันและกันแล้วว่าเป็นเช่นไรแม้แต่ความปลอดภัยหรืออันตรายของจิงหมิงฮ่องเต้ก็ลืมไปหมดต่างคุกเข่าหมอบคลานไปทางประตูท้องพระโรง คลานไปด้วยร้องไห้ไปด้วย สุริยคราสเป็นลางไม่ดีเกรงว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จิงหมิงฮ่องเต้นั่งอยู่บนพระที่นั่งมังกรใจหายวาบทั้งร่างเย็นเฉียบ สุริยคราสนี่หมายความว่าศีลธรรมของเขาผิดพลาดสวรรค์จึงเตือนด้วยการลงโทษเช่นนี้งั้นหรือ ทันใดนั้นเองในที่สุดฟ้าก็สว่างแสงไฟภายในท้องพระโรงมืดสลัวลงเล็กน้อยเพราะแสงจากภายนอก แสงอาทิตย์นอกท้องพระโรงส่องสว่างจ้าไร้ซึ่งวี่แววความน่ากลัวที่มาเยี่ยมเยือนเมื่อครู่ จิงหมิงฮ่องเต้ผ่านเรื่องต่างๆนานามาอย่างโชคโชนการเป็นฮ่องเต้ที่ยาวนานมากว่า10 ปีไม่มีเรื่องซวยเรื่องไหนที่เขาไม่เคยเจอจึงสงบสติอารมณ์ลงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมองไปรอบๆเห็นเหล่าขุนนางตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวเขาจึงตรัสออกไปเสนาบดีกู้เมื่อครู่เจ้าจะกราบทูลอะไรหรือ เหล่าขุนนางเงยหน้ามองฝ่าบาทด้วยความงุนงง ฝ่าบาทกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ เสนาบดีกู้ข้ากำลังถามเจ้าอยู่จิงหมิงฮ่องเต้เน้นเสียงหนัก ตาแก่พวกนี้หรือว่าอยากเร่งให้เขาสั่งลงโทษงั้นหรือ เขาก็แค่หาทางรอดให้ตัวเองก่อนไม่ได้หรือ เสนาบดีกู้ถูกเรียกชื่อจึงได้สติกลับมาอย่างว่องไวกระหม่อม เพิ่งพูดไปประโยคเดียวเอง จากนั้นก็พูดไม่ออก เมื่อครู่เขาจะทำอะไรนะ ใช่แล้วเขาต้องการเกลี้ยกล่อมให้ฝ่าบาทคิดเรื่องไท่จือใหม่อีกรอบเพราะว่าก่อนถึงวันพิธีสถาปนาไท่จือองค์ใหม่เกิดท้องเสียกระทันหันทำให้ไม่อาจจัดพิธีมอบตำแหน่งได้นี่เป็นการเตือนจากสวรรค์ว่าฝ่าบาทตัดสินใจเร็วไป ทว่าสุริยคราสเมื่อครู่ตรงกับวันสถาปนาไท่จือวันนี้พอดี นี่มันหมายความว่าอะไรกัน ในฐานะที่เป็นแกนกลางของราชสำนักเสนาบดีกู้ได้สติกลับมาอย่างรวดเร็วแสดงว่าไท่จือองค์ใหม่มีบุญวาสนาสูงส่งยิ่งนักถึงได้หลีกเลี่ยงวันอัปมงคลเช่นนี้ได้ นี่หมายความว่าไท่จือเป็นองค์รัชทายาทที่สวรรค์เลือกสินะไม่อย่างนั้นจะป่วยได้พอดีกับช่วงเวลานี้ได้อย่างไร หากตอนนี้เขาเกลี้ยกล่อมให้แต่งตั้งไท่จือใหม่อีกครั้งก็จะเป็นการตบหน้าตัวเองชัดๆเป็นการโดนตบจนหน้าบวมยังไงอย่างนั้นเลยแหละ จิงหมิงฮ่องเต้ผู้มีบารมีสูงส่งแม้ภายในท้องพระโรงจะไม่มีถังน้ำเย็นๆวางอยู่แต่เหงื่อจากความอับอายได้ไหลอาบเต็มหลังเสนาบดีกู้ เสนาบดีกู้ เสนาบดีกู้กระแอมเสียงเบาๆเอ่ยพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมกระหม่อมจะทูลเรื่องเพิ่มการบรรเทาทุกข์ภัยแล้งและน้ำท่วม เหล่าพสกนิกรจะได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาท ขุนนางท่านอื่นที่ถือศาสตร์กราบทูลซ่อนไว้ในแขนเสื้อกลอกตาออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน สมกับเป็นเสนาบดีกู้หนึ่งในร้อยขุนนางจริงๆไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเลยเขาหน้าหนาที่สุด จิงหมิงฮ่องเต้กวาดตามองเหล่าขุนนางตรัสออกไปเนิบๆการเกิดสุริยคราสเป็นเพราะสวรรค์ไม่พอใจค่าเพิ่มการบรรเทาทุกข์ลดภาษีประชาชนล้วนเป็นเรื่องที่ควรทำอ้ายชิงทุกท่านยังมีเรื่องอันใดจะกราบทูลอีกหรือไม่ เหล่าขุนนางต่างก้มหน้าก้มตาลงไม่มีเสียงค้านออกมา เวลานี้หากพูดให้มากความคงโง่ชัดๆจิงหมิงฮ่องเต้รอสักพักพอเห็นว่าไม่มีใครพูดอะไรจู่ๆก็ทำหน้าเย็นชาหากอ้ายชิงทุกท่านไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เช่นนั้นก็กลับไปเถอะและเชิญเจียนเจิ้งจากสำนักหอดูดาวหลวงมาที่ห้องทรงพระอักษรด้วย น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ทำให้ทุกคำที่จิงหมิงฮ่องเต้ตรัสออกมาเป็นดั่งแท่งน้ำแข็งแต่ละแท่งเสียดแทงทะลุหัวใจเหล่าขุนนางทำเอาทุกคนกลัวหัวหด บรรยากาศภายในท้องพระโรงอึมครึมขึ้นมาทันทีไม่มีผู้ใดกล้าขยับตัว จิงหมิงฮ่องเต้หน้าเขียวคล้ำสาวเท้าก้าวเดินออกไป สักพักเหล่าขุนนางถึงได้ทยอยเดินตามออกไป เมื่อเดินออกไปนอกวังก็เหลือบมองไปยังทิศทางของสำนักหอดูดาวหลวงอย่างอดไม่ได้พร้อมกับแอบถอนหายใจออกมาเงียบๆเกรงว่าสำนักหอดูดาวหลวงจะเกิดหายนะอันใหญ่หลวงเข้าแล้ว เจียนเจิ้งแห่งสำนักหอดูดาวหลวงเดินโซซัสโซเซคุกเข่าลงตรงหน้าจิงหมิงฮ่องเต้หมอบลงกับพื้นพลางร้องไห้ระงมกระหม่อมสมควรถูกประหาร สีหน้าจิงหมิงฮ่องเต้ตั้มทำราวกับเมฆดำตรัสถามเสียงดังลั่นสำนักหอดูดาวหลวงทำบ้าอะไรกัน ถึงได้เลือกวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเห็นข้าเป็นคนโง่งั้นหรือ เจียนเจิ้งแห่งสำนักหอดูดาวหลวงตัวสั่นงันงกกระหม่อมสมควรถูกลงโทษเกิดความผิดพลาดอันใหญ่หลวงจากลูกน้องทว่ากลับไม่สังเกตเห็นกระหม่อมสมควรถูกลงโทษสถานหนักพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้แค่นเสียงหัวเราะออกมาเจ้าสมควรถูกลงโทษสถานหนักจริงๆวันสถาปนาไท่จือกลับเกิดสุริยคราสลองคิดดูว่าหากพิธีสถาปนาไท่จือถูกจัดขึ้นตามฤกษ์ข้าจะเอาหน้าที่ไหนไปพบเจอกับเหล่าประชาชนเมืองอื่นจะมองต้าโจวอย่างไร เจ้าอยากให้ข้ากับไท่จือถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นเรื่องน่าขันหรือ คนรุ่นหลังคงหัวเราะเยาะกันเป็นว่าเล่น จิงหมิงฮ่องเต้โกรธจนตัวสั่น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเขาไม่เคยโมโหขนาดนี้ทว่านอกเหนือจากความโมโหก็รู้สึกใจหาย โชคดีที่เจ้าเจ็ดท้องเสียจึงทำให้พิธีสถาปนาถูกเลื่อนออกไปไม่อย่างนั้นไม่อยากจะนึกถึงผลที่ตามมาเลย กระหม่อมสมควรถูกลงโทษกระหม่อมสมควรถูกลงโทษเจียนเจิ้งแห่งสำนักหอดูดาวหลวงไม่อาจเถียงอะไรได้ทำได้เพียงเอาหัวเขกพื้น เกิดความผิดพลาดร้ายแรงถึงชีวิตเช่นนี้ไม่ว่าจะแก้ตัวยังไงคงหนีไม่พ้นโทษประหารสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือยอมรับความตายดีๆและขอร้องให้ฝ่าบาทลงโทษเขาผู้เดียวอย่าได้ลากคนในครอบครัวมาด้วยเลย ทันใดนั้นพานไห่ก็เข้ามารายงานฝ่าบาทผู้บัญชาการหันมาถึงแล้วพะยะค่ะ ให้เขาเข้ามา ไม่นานหันหรานผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์จินหลินก็เดินเข้ามาพร้อมกับรายงานออกไปฝ่าบาท จูตัวฮวนหลิงไถหลังขั้น5จากสำนักหอดูดาวหลวงจบชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอตายในบ้านพร้อมทั้งภรรยาแล้วพะยะค่ะ ทันทีที่เกิดสุริยคราสหน่วยองครักษ์จินหลินก็ไปที่สำนักหอดูดาวหลวงเพื่อคุมตัวเหล่าขุนนางไว้ได้ยินมาว่าผู้ที่รับผิดชอบการดูปรากฏการณ์บนฟ้าคือจูตัวฮวนหลิงไถหลาง แต่ในตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ในศาลาว่าการก็เลยตรงไปที่บ้านของเขา หน่วยองครักษ์จินหลินลิน23เข้าไปในบ้านจูตัวฮวนก็เห็นคานบ้านมีร่างสองร่างห้อยตรงเตงอยู่คนหนึ่งเป็นชายอีกคนเป็นหญิงซึ่งก็คือคู่สามีภรรยาจูตัวฮวนอย่างไม่ต้องสงสัย จิงหมิงฮ่องเต้ได้ยินก็สีหน้าเปลี่ยนทันที เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในช่วง2 ปีมานี้ไม่มีอันไหนเป็นอุบัติเหตุเลยทุกเรื่องล้วนมีคนแอบก่อเหตุหากบอกว่าที่จูตัวฮวนหลิงไถหลังฆ่าตัวตายเป็นเพราะเสียการงานเขาไม่เชื่อหรอก ความผิดมหันต์นี้ไม่น่าจะใช่ความผิดพลาดน่าจะจงใจต่างหาก จิงหมิงฮ่องเต้กำที่ทับกระดาษหยกขาวไว้แน่นพร้อมกับชี้ไปที่หันหรานบันดาลโทสะตรัสออกไปคนอื่นๆในบ้านเขาล่ะ หันหรานเหงื่อแตกพลั่กออกมาเมื่อจ้องไปยังที่ทับกระดาษก้มหน้าก้มตาพูดขึ้นพ่อกับแม่ของจูตัวฮวนได้จากไปนานหลายปีแล้วพวกเขาสองสามีภรรยาไม่มีลูกปกติมักจะไปมาหาสู่กับเพื่อนร่วมงานและเพื่อนบ้านแทบจะไม่ได้ไปหาญาติ แสงสีขาวพุ่งกระทบเข้ากับผนังอย่างจังเกิดเสียงดังลั่น ที่ทับกระดาษหยกขาวแตกกระจายตามเสียงทิ้งรอยไว้บนผนัง ทำเอาหน่วยองครักษ์จินหลินและผู้บัญชาการหันหรานตกใจกลัวจนตัวสั่น พานไห่ที่ยืนอยู่ในมุมท่าทางนิ่งกว่าเยอะ ไม่รู้สึกหรอกเขาชินแล้ว สอบสวนสำนักหอดูดาวหลงอย่างเหลี่ยงห้ามปล่อยใครไปเด็ดขาดจิงหมิงฮ่องตรัสพูดหน้านิ้วคิ้วขมวดกวาดตามองเจียนเจิ้งแห่งสำนักหอดูดาวหลวงกัดฟันตรัสออกไปคุมตัวเจียนเจิ้งแห่งสำนักหอดูดาวหลวงเข้าคุกรอเรื่องทุกอย่างถูกตรวจสอบแน่ชัดแล้วค่อยลงโทษตามความผิด ไม่นานเจียนเจิ้งแห่งสำนักหอดูดาวหลวงที่ใบหน้าซีเซียวก็ถูกลากออกไป จิงหมิงฮ่องเต้เอามือไขว้หลังเดินไปมาเหยียบลงบนเศษที่ทับกระดาษแววตาเคร่งขรึม ก่อนหน้านี้เกิดเรื่องขึ้นในวังตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นนอกวังสวรรค์ส่งสุริยคราสมาเพื่อลงโทษที่เขาทำอะไรกันแน่ ลงโทษให้ฟ้าผ่าคนที่พยายามก่อเรื่องให้ตายไปเลยไม่ได้หรือไง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ